กระทรวงวัฒนธรรมเชิญเที่ยวงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสาม ปี กรุงรัตนโกสินทร์ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ชมนิทรรศการแสงแห่งพระบารมี เสวนาวิชาการ การแสดงจากศิลปินช็อปสินค้าวัฒนธรรม ณ อุทยาน หนึ่งร้อย ปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน การแสดงและหนังกลางแปลง ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร เที่ยวงานวัดย้อนวันวานยนต์วิถีย่านกดีจีนคลองสานประกวดอาหารชมลิเกณวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารสอบถามสายด่วน หนึ่งเจ็ดหกห้า
รายการ The People Show ของเราอยากให้ทีวีได้กลิ่นมาก ๆ เพราะว่าเหล่าบรรดาทั้งบูธอาหารนะคะ แล้วก็สินค้าซีพอร์ตนะคะ จะไปร่วมงานนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อยากให้ทีวีได้กลิ่นมาก มะม่วงน้ำปลาหวานก็ดี ข้าวเหนียวมะม่วงก็ดี เนื้อย่างก็ดี โอ้โห กุ้งแม่น้ำก็ดี
ดีทุกอย่างดีทุกสิ่งคุณยายไหมดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ขอบอกเลยว่าหิวมาก
ท่านคะกี่บูธคะที่ไปร่วมงาน
เฉพาะอาหารไม่น้อยกว่า สี่สิบ บูธ แล้วยังมีสินค้าศิลปะวัฒนธรรมอีกรวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บูธด้วยกันนะครับ ที่อุทยานร้อยปี
ค่ะ
ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ คือมะม่วงน้ำปลาหวานครับ ของดังของบรรทัดทอง
ค่ะอยู่กับ
ใครไปก็เจอเดี๋ยวผมให้เจ้าของร้านเล่าให้ฟังดีกว่าพี่แหม่มนะ
พี่แหม่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
พี่แหม่มสวัสดีพี
สวัสดี่ ค่ะ
พี่แหม่มคะ เห็นเขาบอกว่าคือถ้าไปนี้
ค่ะ
ท่านคะเราต้องต่อคงต่อคิวเลยเหรอคะ
ค่ะ คือถ้าไปบรรทัดทอง ถ้าไม่แวะร้านน้ำปลาหวานนะคะ วังใหม่ ก็จะไม่ถึงบรรทัดทองเช่นเดียวกัน
เป็นน้ำปลาหวานที่ไม่ได้มีแต่น้ำนะ กุ้งเน้นๆ
ดูกุ้งก่อนดีกว่าอยากให้กล้องจับกุ้งมากเป็นไปได้ไหมคือกุ้งเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่มากดิฉันขออนุญาตได้ไหมคะขออนุญาตหยิบให้ดูได้ไหมคะดูสิคะ
ค่ะเอาเลยค่ะ แล้วคือ นี่คุณผู้ชมขอ
เทียบกับมะม่วงค่ะ
และได้
จ้วง
เทียบกับมะม่วงค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่ค่ะคุณต้องวางกุ้งไปบนนี้เลยค่ะ
โอ้โห กล้องหา
นี่ค่ะ
ครับ
กล้องคะอือหือนี่ค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ดูสิคะข้างในนะคะ
นี่ค่ะ โอ้โห
และที่สำคัญตอนนี้มีมะม่วงแรดด้วยนะคะ
อ
หนึ่งปีจะได้ทานครั้ง
ืม
อันนี้เป็น
เดียว
ครับ
ในส่วนของมะม่วงดิบนะคะกับน้ำปลา
ต้องมานะคะ ต้องมาต้องมา
ครับ
หวานแล้วด้านนี้ล่ะคะ
อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
ค่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ก็จะเป็นแบบหลากสีใช่ไหม
นะครับ
ได้
คะ
นี่ค่ะ ให้ท่านปลัดตรง
พี่โอโซโล่
ให้ให้ให้
ครับ
นะ
ท่านปลัดโชว์นิดนึงนะคะ
นะครับ
โชว์นิดนึง
อันนี้เป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
นะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงเราจะหลากสีด้วยนะคะ
มันมีข้าวเหนียวมะม่วงหลากสีด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างนะครับ
ค่ะ
ความอร่อยไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่งานนะครับ ต้องไปที่งานถึงจะได้ความอร่อยนะครับ
โอ้โห
ค่ะนี
ต้องไป
่
ท่านถามนิดนึงปกติท่านเป็นคนชอบทานข้าวเหนียวมะม่วงมากน้อยแค่ไหนคะท่านคะ
กัน
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ กินแล้วไม่หยุดเลยครับ
โอ้ร้านของพี่แหม่มนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะไปชิมความอร่อยนะคะ ไปกันได้เลยที่งานนี้ใช่ไหมคะพี่แหม่ม
ใช่ค่ะจะยก
ครับ
จะยก
ราคา
เอ่อ ทั้งหมดไปที่งานนี้เลย
โอ้โหราคา special นิดนึงไหมพี่แหม่ม
ค่ะ ใช่ ราคาพิเศษให้ค่ะ จากหน้าร้านปกติแล้วชุดละ หกสิบบาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าไปงานนี้ ห้าสิบบาทค่ะท่าน
นี่แหละค่ะไปเลย
อืมราคามิตรภาพน่ารัก
ลดตั้งแต่ยังไม่ถึงงานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
<laughs> จีบไปก่อนแล้วค่ะท่าน
ครับ
ที่ถัดไปค่ะ
อันนี้ของหวานแล้วไปของคาวกันบ้างดีกว่า
อ่ะ ต่อครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เขาบอกว่าท่านคะ ถ้าเกิดว่าใครมาแบบ ใครมาเที่ยวนี่คือกุ้งแม่นงกุ้งแม่น้ำเราจะได้ทานด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนี่คือโอ้โห
ครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ถ้าอยากได้กุ้งสวยๆอร่อยๆแบบนี้นะครับไปที่งานครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชม
มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไรทุกอย่างที่เป็นของอร่อยนะครับอย่าลืมนะครับไม่ใช่เฉพาะของกรุงเทพมหานครมาจากสี่ภาคนะครับอาหารทั้งหมดนะครับถ้าท่าน อยากรู้ว่าอาหารของจังหวัดไหนอร่อยแค่ไหนนะครับไปงานนี้ครับท่านก็จะได้ทั้งทานและได้เสียตังค์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าท่านไม่เสียตังค์ท่านไม่ได้ทานนะครับ
ค่ะ
โอ้โหชอบท่านมากเลยท่านคะต่อเลยดีกว่าค่ะ เรื่องของเนื้อกันบ้างดีกว่า
ทางนี้
เห็นบอกว่าเนื้อนี่คือมาจากมัสยิดสวนพลูเหรอคะ
เนื้อของทางร้านเรานะคะ จะสืบต่อกันมาถึงรุ่นที่สามแล้วค่ะ จะมีสูตรเฉพาะที่โดดเด่นนะคะ ไม่เหมือนใครเลย โดยเฉพาะการเลือกส่วนของเนื้อนะคะ แต่ละแบบนะคะ ของร้านเราเนี่ยจะมีเนื้อเค็มนะคะ เนื้อสวรรค์สามรสนะคะ เนื้อฝอยอบกรอบนะคะ มีเนื้อย่างกะทิสูตรโบราณด้วยค่ะ อาของเราเนี่ยโดดเด่นเลยคือนี่เลยค่ะ น้ำซอสของทางร้านนะคะ ราดลงไปอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราหั่นเนื้อเสร็จร้อนๆ ดูตรงนี้มันอาจจะเป็นไข่ๆนิดนึง เพราะว่ามันเย็นเนาะ แต่ถ้าอยู่ที่ร้านเนี่ยรับรองเลยค่ะว่า ที่สุด
ครับ
เขาบอกว่าจุย
เนื้อที่อร่อยคือเนื้อติดมันนะคะ
จุยมากเลย
อืม ครับ
ที่สุดใช่
สามรุ่นแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จุยนี่คือจุยซี่นะคะ
อาสอบถามได้ เนื้อ
ครับ
texture เขาแบบนุ่มละมุน
ของเราเนี่ยขายอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ
อืม
ลูกค้าที่โรงพยาบาลจุฬาคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยเยอะมากนะคะ
ครับ
อ่าจะมาพบกับพวกเราได้ที่งานกระทรวงวัฒนธรรมนี้เนาะค่ะใต้ร่มพระบารมีอย่าลืมนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าทานเลยหรือว่าจะซื้อกลับไปทานก็ได้
ได้เลยค่ะมีมีอย่างนี้คือถ้าเป็นที่งานเลยนะคะ
ใช่ไหมคะ
จะทอดขึ้นร้อนๆใส่กล่องพร้อมทานนะคะ ทางร้านของเราเนี่ยจะมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ ที่ร้านเนี่ยปกติจะขายขีดละแปดสิบบาท แต่นี่ถ้ามาซื้อที่งานนี้เราคิดสามขีดแค่สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
อ
ลืดอีกแล้ว
ม
เชิญ
ครับลดอีกแล้วครับ
ลดแน่นอนเลยค่ะ เชิญได้เลยนะคะ
โอ้โห
ครับ
ค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปทางฟากนู้นบ้างดีกว่าพี่โอสาวๆแต่งตัวอย่างเราท่านปลัดคะ
ขอบคุณครับ
เราต้องได้เวลาช้อปปิ้งแล้วนะคะ
ครับ
ท่านปลัดแนะนำสาวๆช้อปปิ้งหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
อัน
สวัสดี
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 ค่
อัน
ค่
ค่ะ
นี้คือสินค้า
ะ
ะ
วัฒนธรรมนะครับ รับรองว่าอันนี้แค่ตัวอย่างนะความจริงแล้วมีสินค้าที่เด็ดกว่านี้อีกเยอะนะครับเดี๋ยวขอให้น้องๆได้แนะนำนะครับว่ามีอะไรบ้างตรงนี้ครับเชิญเชิญท่านครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นเครื่องทองเหลืองค่ะ ก็มาจากทางอยุธยานะคะเอ่อประดิษฐ์แล้วก็ใช้ฝีมือในการทำอะนะคะ เอ่อสวยงามนะคะส่วนต่อไปก็จะเป็นผ้าปักของจังหวัดลำพูนสิน
ค่ะขออนุญาตหยิบได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ สินค้าจะมาจากหลากหลาย จังหวัดนะคะ แล้วก็หลายทั้งสี่ภูมิภาคอะค่ะ อันนี้ผ้าปักลำพูนนะคะ
อืมนี่ค่ะ
อันนี้เป็นชุดนะคะ
เห็นเขาบอกว่าจริงๆนอกจากจะเป็นชุดแบบเป็นผืนจะเป็นแบบเป็นผ้านุ่งเป็นอะไร
ผืนผ้า
ผ้านุ่งก็มีใช่ค่ะ
ก็มีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผ้าคลุมไหล่ก็มีค่ะ
ผืนผ้าก็มี
นี่
อันนี้เขาก็เก๋ไก๋นะคุณยายใหม่ดูสิ
ใช่คุณพี่ดูสิแล้วเราสามารถแบบไปเลือกไซส์ของเราเองได้เลยใช่ไหมคะ
คุณน้อง
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้ว match แล้วเก๋
ส่วนนี้ก็เป็นกระเป๋าจากนราธิวาสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าปักเหมือนกันใช่ไหมคะ
กระเป๋าปักใช่ค่ะ
แล้วทางด้านนี้ล่ะคะ อันนี้เป็นพิมพ์ลายเหรอคะอย่างอันนี้
อ่าเดี๋ยวให้น้องแนะนำต่อนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอีก
สวัสดีค่
อ่าพี่กบสวัสดีพี
ครั้งหนึ่งนะคะ
ะ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าพิมพ์ลายนะคะ
่
คือถ้าท่านไปดูเก่งทัชยาต้องหิ้วกระเป๋าใบนี้ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เข้ากัน
ค่ะ
ก็คือตามที่ท่านปลัดได้นำเรียนไปนะคะว่า เอ่อ งานของเราเนี่ยมีทั้งวัยรุ่นทุกวัยเลยนะคะ วัยทำงาน วัยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าไปเนี่ย แล้วก็ซื้อของได้ครบครันเลยค่ะ อย่างเช่นดูชุดนี้นะคะ เป็นไงคะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นงานเพ้นท์เหรอคะลี
เป็นงานเพ้นท์ค่ะ ก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากรามเกียรติ์น่ะนะคะ
อ๋อ
นี่วัยรุ่นใส่แล้วก็เก๋ไก๋ดูนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยมีความหลากหลาย อย่างเช่นเครื่องประดับอะค่ะลอง
ค่ะ ค่ะ
ลองสักนิดไหมคะ
ได้ค่ะ
วันนี้มาแบบอลังการแต่จริงๆไปแบบมินิมอลก็มีค่ะ
พี่โอ คือคือคือเขาบอกว่าจริงๆในงานเนี่ยถ้าเกิดพาคุณแม่ไปงานอลังการคุณแม่คุณป้าคุณยายคุณยายมีแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นล่ะ
ได้มี วัยรุ่นมีแบบมินิมอลร้านเดียวกันเนี่ยค่ะแต่วันนี้เอามาโชว์ก็คือจะอลังการนิดนึง
อ๋อ ค่ะที่
ให้คุณแม่ชวนคุณลูกไปค่ะ
ที่เห็นนี้คือเป็นงานแบบถักมือนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
แรงบันดาลใจมาจาก เอ่อ ลวดลายที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ ซึ่งเป็นมรดกโลกของเราค่ะ ค่ะ
โอ้เก๋มากค่ะ
ยาดมนะคะของโฮเล่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือ เอ่อได้แรงบันดาลใจมาจากรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะ
อุ๊ย
อ่า
แล้วก็ถ้าไปที่ร้านมีกิมมิคนิดนึงขออนุญาตนะคะ
อ่าได้ไหม
อาเปิด
ขอหยิบให้
คะเปิดนิดนึงนะ
เปิดดูไหมคะอานี่
อ่า อันนี้เปิดลองเปิดนะคะ แล้วก็ท่านจะ
ค่ะ
mix and match ได้เลยนะคะ หยิบจับสีอะไรที่ท่านชอบ ยักษ์ตัวไหนที่ท่านชอบ ก็คือไปทำดี
ค่ะ ค่ะ
ไอ วาย ที่ร้านได้เลย
อยากทราบว่าอย่างนี้แล้วราคาผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างที่
อ๋อ
อุ๊ยราคา
นั่นคือแบบราคาย่อมเยาเลยไหมคะพี่กบ
บอกเลยว่าสุดพิเศษค่ะ สำหรับกระทรวงวัฒนธรรม บอกเลยว่าถ้าเจอแพงกว่านี้นะคะ ให้มานำเรียนท่านปลัดค่ะ
บอกท่านคะที่ที่พูดไว้ไม่ตรงปกนี้เหรอคะ
<laughs> ไม่แต่จริงๆราคาถูกค่ะชุมชนเขาก็อยากจะแบบเชิญชวนให้หาผู้บริโภคมาซื้ออะนะคะค่ะ
ใช่ไหมคะ อืม แล้วก็นี่ค่ะด้านนี้
ทางและทางด้านนู้นล่ะคะ
ครับ
ด้านนี้ใช่ไหมคะ
อีกนิดนึงค่ะ
ด้านนี้เป็นตุ๊กตาควายให้ทายจากจังหวัดไหน
อุ้ย
สุพรรณไหมคะ
อ๋อใช่
อ๋อ
อุ๊ย
เลยปลูกข้าวเป็นแหล่งข้าวที่แบบอุดม
ครับ
ค่ะ
สมบูรณ์ของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
ชุมชนเขาก็ได้แรงบันดาลใจมา เขาก็ตั้งชื่อน้องพอเพียง น้องพอใจ อันนี้แบบขายดีมากเลยนะคะ เคยไปตั้งที่สนามบินแล้วก็ชาวต่างชาติชอบ
ค่ะ
แล้วแถวนั้นสามย่านมิตรทาวน์หรืออะไรเงี้ย
อืม
ชาวต่างชาติก็เดินเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งคุณผู้ชมคะท่านคะเนื่องจากเวลาน้อยค่ะท่านสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากเชิญชวนไปร่วมงานนี้หน่อยค่ะเชิญค่ะ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สามที่นะครับ ที่อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร และก็ที่วัดประยุรวงศาวาสนะครับ อย่าลืมนะครับไปเที่ยวงานนี้ให้ได้นะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นๆเป็นต้นไปถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ เชิญไปเที่ยวงานได้เลยครับ
ค่ะงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
ท่านมีคำแนะนำไหมคะถ้าเราจะไปงานนี้ควรเตรียมอะไรถุงใบใหญ่เงินกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์ชาร์จแบตไปให้พร้อม
เออแล้วก็จอดรถตรงไหนยัง
อันแรกนะครับ
อืม
ไงค่ะ
จอดรถก็คือถ้าเป็นตรงที่พิพิธภัณฑ์พระนครก็จะมีที่จอดรถอยู่แถวๆสนามหลวงนะครับ และที่วัดประยูรก็จะมีรอบๆบริเวณวัด แล้วก็ที่จุฬามีจุดจอดรถหลายจุด เดี๋ยวให้ดูที่เพจของกรมส่งเสริมจะแนะนำที่จุดจุดจอดรถไว้ให้ได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าท่านไม่ไปงานนี้นะครับ อีกหนึ่งปีถึงจะถึงงาน ฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมกระเป๋าตังค์ไปด้วยครับ
นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เตรียมไปให้พร้อมนะคะ ถ้าไม่เตรียมสตางค์ไปก็เอาโทรศัพท์มือถือชาร์จแบตไปให้พร้อม อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะคะ แล้วก็ไปเช็คอินซื้อของกินของอร่อยกัน งานนี้ หนึ่ง ปีมีครั้งเดียว โอ้โห ขอบพระคุณท่านปลัดมากๆนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกท่านรวมถึงผู้ประกอบการด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านคะเดี๋ยวถ้าปีหน้ามีอีกเรียนเชิญนะท่าน
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านสัญญานะคะ
ยินดีครับ
โอเค พักกันสักครู่คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับรายการ The People Show กันต่อค่ะ
ค่ะ